นะคะเดินหน้าเติมพลังให้ทีมแพทย์สู้ภัยโควิด -19 อย่างต่อเนื่องค่ะผ่านการส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 นะคะล่าสุดไปที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็อยากที่จะแทนคำขอบคุณและลดภาระการจัดเตรียมอาหารเพื่อช่วยทีมแพทย์ค่ะ
เป็นเวลามากกว่า 1 ปีแล้วที่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF มอบอาหารพร้อมรับประทานภายใต้โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ให้แก่ทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศไทย ล่าสุดที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรตำบลท่าโพอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกศาสตราจารย์นายแพทย์สิริเกษมศิริลักษณ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรรับมอบอาหารพร้อมรับประทานเมนูบะหมี่เกี๊ยวกุ้งจาก CPF เพื่อเติมเต็มเสบียงและแทนคำขอบคุณบุคลากรสาธารณสุขที่เสียสละและทุ่มเทอย่างหนักในการต่อสู้กับโรคโควิด -19 โดยมีนายสิทธิ์วิลาวันพร้อมด้วยชาว CPF จิตอาสาเป็นผู้แทนบริษัทส่งมอบ สำหรับการสนับสนุนอาหารคุณภาพปลอดภัยให้แก่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 โดยจะทยอยส่งอย่างต่อเนื่องอีก 3 เดือนได้แก่เดือนสิงหาคม กันยายนและตุลาคมศาสตราจารย์นายแพทย์สิริเกษมศิริลักษณ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรกล่าวว่าสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้ยังไม่น่าไว้วางใจการระบาดแพร่กระจายไม่สามารถควบคุมได้หลายพื้นที่ยกระดับการควบคุมมากขึ้นโดยจังหวัดพิษณุโลกมีนโยบายรับผู้ป่วยกลับมารักษาที่ภูมิลำเนาเพื่อแบ่งเบาระบบสาธารณสุขจากพื้นที่กรุงเทพมหานครที่แออัดสำหรับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรขณะนี้ดูแลผู้ป่วยโควิด 39 รายและโรงพยาบาลสนาม 72 รายทั้งนี้ต้องขอบคุณ CPF ที่สนับสนุนโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรมาโดยตลอดซึ่งความร่วมมือของระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนถือเป็นพลังทางสังคมซึ่งสำคัญมากในเวลานี้
ในฐานะของโรงพยาบาลนะครับต้องขอบคุณนะฮะทาง CP นะครับซึ่งถือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ช่วยเรามาตลอดนะครับได้ส่งในส่วนของอาหารนะโดยเฉพาะอาหารสำเร็จเนี่ยเข้ามาช่วยเราหลายครั้งแล้วนะครับไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากการที่เราจะสามารถผ่านสถานการณ์ที่รุนแรงอย่างนี้ไปได้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ความร่วมมือครับขอบคุณทาง CP อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยความขอบคุณอย่างสูงครับ
นับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดตั้งแต่ปี 2563 ที่ประเทศไทยเผชิญวิกฤตโควิด CPF ได้นำความเชี่ยวชาญด้านอาหารไปช่วยเหลือสังคมผ่านโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ตามนโยบายของประธานอาวุโส ธนินทร์ เจียรวนนท์ภายใต้โครงการ CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 นับจากวันแรกถึงวันนี้ CPF มอบอาหารพร้อมรับประทานเพื่อบุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องคนไทยแล้วหลายล้านแพ็ครวมถึงน้ำดื่มและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหลายล้านขวดตลอดจนวัตถุดิบอาหารสดและเครื่องปรุงรสสำหรับนำไปปรุงอาหารแก่โรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามกลุ่มเปราะบางศูนย์ฉีดวัคซีนจุดตรวจโควิดเชิงรุกและหน่วยงานต่างๆมากกว่า500แห่งทั่วประเทศสะท้อนความมุ่งมั่นของบริษัทร่วมเคียงข้างคนไทยเป็นทีมประเทศไทยก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน
พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามา